ใครมาเนี่ยต้องกินให้ได้เลยปลายปีกหนังไก่อกไก่นะครับกัดเข้าไปเนี่ยมันกรอบแบบกรุบกรุบอยู่ในปากเลยอะยืนหนึ่งใน universe
สำหรับเส้นทางการมาร้านนะครับ คือเราจะเข้ามาถนนเส้นพัทยากลางนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะพบกับแลนด์มาร์คที่เป็นฟู้ดแลนด์ตรงนี้นะครับผม นี่อยู่ฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ขับตรงมานิดหน่อยนะครับ บริเวณร้านนะครับที่เขาจะมาตั้งอยู่ตรง หน้าธนาคารกรุงเทพนะครับ อยู่ในถนนเส้นพัทยากลางเนาะอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซี สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในการทุบตู้กับข้าวนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเนาะร้านไก่ทอดเจ้าดังนะครับเขาเป็นเจ้าดังของพัทยา ปกติแล้วเขาจะขายอยู่ที่ซอย 14 นะครับโซนพัทยากลางนะครับ แต่ว่าคราวนี้เขาย้ายที่มาอยู่ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับ เมนูของเขาจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ก็จะมีหนังไก่ทอดนะครับ มีอกไก่แล้วก็จะมีปลายปีกเนาะก็ ของที่นี่เขาจะมีความพิเศษคือหนังไก่ทอดเขาจะมีความกรอบกรุบอร่อยมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลุกกับเครื่องเทศแล้วก็อร่อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกัน
เทแป้งแล้วครับนี่ การ คลุกแป้งปีกไก่เนาะ
ครับผม
ปลายปีก
ครับ
อันนี้เป็นวิธีทอดนะครับพอเริ่มลงทอดแล้วเนาะก็หนังไก่
ย้ายมาจากตรง พัทยากลาง14ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม แล้วปกตินี่คือขายอยู่ตรงนู้นแล้วเพิ่งมาขายตรงนี้ก็คือเพิ่งเริ่มมาประมาณ2 สัปดาห์
ครับ ประมาณ2 สัปดาห์ใช่ครับพี่
แล้วขายตรงนี้นี่คือรายได้ต่อวันเท่าไหร่อะไร
ได้ประมาณ5,000ครับ5,000 ครับ
โอ้โหต่อวันนะ
ต่อวันครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตัด
ที่สั่ง
ขั้นตอนการตัดครับ
หนังไก่นะครับ เวลาตัดหนังไก่นี่ก็จะเข้ากันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชิ้นจะได้ขนาดใกล้เคียงกัน
ชิ้นจะเท่าๆกันเนาะ
มันก็ประมาณกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใกล้เคียงกัน
เออได้ข่าวว่าลงคิดเองเลยใช่ไหมอะเครื่องนี้
ใช่ครับ
โอ้เจ๋งมากเลยเนี่ย นี่ ไอ้เครื่องนี้ทำให้มันไวขึ้นด้วยเนาะ
ใช้เวลาทุ่นเวลาได้เยอะครับ
ไวขึ้น ไม่ต้องเจ็บมือไม่ต้องเจ็บอะไรเนาะ
ครับ ครับผม
อืมนี่อันนี้ก็จะเริ่มเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว อ๋อ อันนี้จะเป็นตัดเนื้อไก่นะครับ
เอาตรง
ใส่ใบมะกรูดแล้วครับ ลูกค้านี่มายืนคอยนี่วันหนึ่งหลายคนเลยนะครับเนี่ย
ก็พอมีอยู่ครับเพิ่งย้ายมายังลูกค้าเก่าที่ยังไม่รู้พิกัด
<laughs> ครับ
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาตรงนี้ได้2 อาทิตย์เองครับ
ครับ ดูน่ากินมากเลยทุกคน นี่กำลังจะขึ้นแล้ว ปีกไก่กำลังจะขึ้นแล้วปลายปีกครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อย อันนี้นะครับ เริ่มใส่ ผงปรุงรสแล้ว นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการใส่ ห่อ โอ้น่ากินมากเลย
เมื่อกี้แอบถามเขาลองดูชื่อร้านเขานะ ตอนแรกใช่ไหมเขาถามเขาว่าเออเนี่ยร้านเนี่ยชื่อเกาไข่ใหญ่เหรอเขาบอกไม่ใช่เขาบอกเป็นชื่อที่ประกวด ตอนแรกอ่ะเขาตั้งใจจะเป็นแบบไก่เขย่าเนาะเขาก็เลยบอกว่าก็ขวดมาสิอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเกาไข่ใหญ่ <laughs> จริงๆร้านเขาชื่อ Yummy Chicken นะทุกคน
ครับปลายปีกที่เราซื้อมานะครับ จะลองมากินดูว่าอร่อยหรือเปล่าตอนนี้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ติดใจอันเนี้ยชอบปลายปีก
อืม <laughs> อร่อยอ่ะทำไมทำหน้าฟินเชียว
อร่อย ยังกรอบ
<laughs>
ผงอะซึมเข้าเนื้อแป้งเลยนะ
อืม
อร่อยจริงๆครับ เวลากัดเข้าไปเนี่ยมันกรอบแบบกรุบกรุบอยู่ในปากเลยอะหอมด้วย ประมาณ ชั่วโมงกว่าเนี่ยเนื้อแป้งยังคงความกรอบอยู่เลยอะคิดว่าโอเคนะ แล้วก็ผงมันซึมเข้าเนื้อมันอร่อยมากเลยอันนี้นะครับหนังไก่ ชั่วโมงกว่าเนี่ยจับยังกรอบเลยยังไม่มีความนิ่มเลยครับ ดีมากชอบรู้สึกชอบมาก กัดไปนี่ต้องกรุบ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 แน่นอน กรอบมากครับ ฟินรู้สึกว่าฟินขึ้นสวรรค์ กลิ่นบาร์บีคิวน่ะ เวลากัดเข้าไปทีนึงเนี่ยมันฟุ้งขึ้นมาเลยรู้สึกหอมมากครับ มันจะเป็น texture ที่แบบกรอบแล้วก็รสออกเผ็ดของบาร์บีคิวครับ อร่อยมาก นี่เนื้ออกไก่นะครับ เนี่ยเนื้อข้างนอกมันยังแข็งอยู่เลยยังกรอบอยู่เลยนะแต่ว่าเชื่อว่าเวลากัดเข้าไปเนื้อข้างในมันจะนุ่มอ่ะเพราะว่าข้างนอกกรอบข้างในนุ่มประมาณนี้ texture ประมาณนี้ครับ ข้างนอกกรอบข้างในยังนุ่มหมดเลยแล้วก็รสชาติ ผงมันซึมมาที่แบบแป้งกรอบอ่ะอร่อยมากเลยครับ รู้สึกแบบกลิ่นบาร์บีคิวมันตีขึ้นจมูกอ่ะ อร่อย หอมด้วย texture ดีมากครับ ก็ สำหรับคนที่ซื้อกลับไปบ้านนะเนาะ ซื้อไปกรุงเทพซื้อไปต่างจังหวัดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า 3-4 ชั่วโมงน่าจะยังอยู่ได้ไม่นิ่มนะเพราะว่าเนี่ยตอนนี้ว่าประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงก็ยังไม่นิ่มเลยยืนหนึ่งใน universe
ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่องทุบตู้กับข้าวนะครับผมสำหรับ EP ที่ 5 นะครับ เราพาไปกินร้าน Yummy Chicken นะครับเดี๋ยวสำหรับ EP ที่ 6 เราจะพาไปกินอะไร หรือพาไปชิมอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย